อยู่ดีๆ ยอดเงินก็ถูกถอนออกจากบัญชีไปซะงั้น มันคือค่าอะไร มิจฉาชีพมากันในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมิจฉาชีพก็จะโทรมาแล้วบอกเราว่ามาจากหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆ อย่างเช่น สถานีตำรวจ ธนาคาร ไปรษณีย์ บริษัทขนส่ง มีมากมายหลายรูปแบบจนตามกันไม่ทันเลยค่ะหากใครหลงเชื่อก็จะถูกล้วงเอาข้อมูลส่วนตัวไปทำธุรกรรมทางการเงินได้เลยนะคะ แพร่ระบาดอย่างหนักเกิดขึ้นได้กับทุกคนแบบง่ายๆ วิธีสังเกตเบอร์มิจฉาชีพทำตามนี้ได้เลยค่ะ 1. เป็นเบอร์แปลกๆ โทรมาแล้วขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วตามด้วยรหัสต่างประเทศที่เราไม่คุ้นเคย เช่น ขึ้นต้นด้วยบวก 697 2 เมื่อรับโทรศัพท์แล้วปลายสายจะเป็นเสียงตอบรับอัตโนมัติ ให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะว่าอาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรเข้ามาเพื่อที่จะล้วงข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลทางการเงินของเรานะคะ 3 ค่ะ อ้างว่ามีการโอนเงินผิด มีพัสดุผิดกฎหมาย หรืออ้างว่ามีชื่อเราเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน หรือเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ โดยเราสามารถเช็คเบอร์มิจฉาชีพผ่านทางช่องทางต่างๆ ต่อไปนี้ค่ะ 1. เช็คผ่าน Google เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด หากเบอร์นั้นเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพ ก็จะมีข้อมูลจากข่าวหรือว่าจากคนอื่นๆ ที่เคยโพสต์เตือนภัยเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ 2. เช็คผ่าน LINE เพียงแค่นำเบอร์โทรศัพท์นั้นไปพิมพ์ค้นหาด้วยการกดเพิ่มเพื่อน ก็จะมีโอกาสมากที่จะทำให้เรารู้เบอร์โทรศัพท์นั้นว่าเป็นของใครกันแน่ 3. เช็คผ่าน Facebook วิธีค้นหาง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่เราสงสัยลงไปในช่องค้นหาของ Facebook เพียงเท่านั้นค่ะ เราก็จะพบข้อมูล 4. เช็คผ่านแอป Who's Call เป็นแอปที่ได้รับความนิยมมากเลยค่ะในปัจจุบัน ข้อดีของ Who's Call ก็คือจะมีคลังข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ทางการ และเบอร์โทรมิจฉาชีพถูกบันทึกไว้เป็นจำนวนมาก โดยผู้ที่ใช้งานทั่วโลกเนี่ยแหละค่ะ ที่ร่วมกันรายงานและก็อัปเดตเบอร์ใหม่ๆในทุกๆวันนะคะ พอเวลามีเบอร์แปลกๆโทรมาหาเราแอปนี้ค่ะ จะขึ้นชื่อให้เห็นก่อนรับสายว่าเป็นเบอร์ที่ปลอดภัยหรือว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ ซึ่งมีให้เลือกใช้ทั้งแบบฟรี หรือถ้าใครจะเสียเงินเพิ่มเพื่อให้มี option เพิ่มก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ 5. เช็คเบอร์มิจฉาชีพผ่านเว็บไซต์ Blacklist Seller ผู้เสียหายที่เคยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่า Facebook ปลอมหลอกโอนเงิน หรือโดนในรูปแบบอื่นๆ ก็จะมาโพสต์บอกเล่าข้อมูล เพื่อให้คนอื่นๆ มาเช็คเบอร์โทร และไม่หลงกลมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ โดยเช็คผ่าน www.blacklistseller.com ค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่เคยเจอมิจฉาชีพเหล่านี้โทรมาแล้ว ก็สามารถโทรมาแจ้งเบอร์มิจฉาชีพที่ต้องสงสัย เพื่อให้เครือข่ายมือถือต่างๆ รวบรวมข้อมูลทั้งหมด และจัดการขั้นเด็ดขาดกับเบอร์นั้นๆ ได้ ก็โทรตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะหมั่นอัปเดตข่าวกันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ระวังตัว อย่าให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางของสูงวัยใจแซ่บนะคะ